สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพัดอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยพัดจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ที่พัดใช้จริงเป็นทริคที่พัดใช้นะคะ ในชีวิตตอนที่เวลาที่แบบมันหัวหมุนมันงาน
ยุ่งมากๆนะคะ มีประชุมเยอะ มี audit นะคะ หรือว่ามีแบบอะไร
เยอะมากนะคะ ต้องดูแลลูกค้าอย่างนั้นนู่นนี่นั่นเนี่ย ซึ่งเอาจริงๆนะพัดเชื่อว่าในวัยทำงานนะคะ หรือแม้กระทั่งวัยเรียนเองเนี่ย มันก็ต้องมี moment นั้นบ้าง ชีวิตเราเนี่ยมันมีกิจกรรมเยอะนะคะ จะมาให้แบบ โฟกัสแต่ว่าการคุมอาหารหรือว่าการออกกำลังกายอย่างเดียวเนี่ยโดยที่ไม่ทำอย่างอื่นเลยมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้พัดเลยมาแชร์ว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นคนงานยุ่งเนี่ยเราจะมี trick หรือว่ามีเทคนิคหรือมี mindset นะคะ อะไรที่จะสามารถทำให้เราลดน้ำหนักได้ คือเราไม่จำเป็นจะต้องว่างนะคะ เราถึงจะผอม แต่ว่าเราสามารถผอมในเวลาที่เรายุ่งได้นะคะ พัดทำมาแล้วแล้วพัดก็เชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้นะคะ ไปดูกันเลยว่าทำยังไงบ้างค่ะ วันนี้นะคะพัดจะมาแชร์เป็นทริคง่ายๆนะคะห้าทริคเอาจริงๆเราต้องมาวิเคราะห์ตัวเองนะคะว่าเรายุ่งจริงๆหรือว่าเราแบบเอาเวลาไปทำอย่างอื่นคือหลายๆคนเนี่ยชอบเอาเวลาของเราเนี่ยไปทำงานที่ด่วนแต่ไม่สำคัญแต่งานที่สำคัญและไม่ด่วนอย่างเช่นการลดน้ำหนักการดูแลสุขภาพเนี่ยเรามักจะไม่ทำพัดก็เลยใช้วิธีการ blend นะคะงานที่สำคัญแต่ไม่ด่วนอย่างเช่นการดูแลสุขภาพรวมไปถึงการลดน้ำหนักเนี่ย blend มันให้แบบกลมกลืนกับชีวิตมากที่สุดนะคะด้วยห้าเทคนิคนี้เทคนิคที่หนึ่งค่ะยิ่งเราไม่มีเวลาเราต้องยิ่งโฟกัสอาหารเพราะอะไรคะเราแทบจะมีชีวิตอยู่กับการกินอะเรากินเช้ากลางวันเย็นระหว่างมื้อบางทีเราก็กินนะคะแล้วการทานเนี่ยมันก็แบบเป็นอะไรที่ง่ายมากมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วนะคะถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนจากการทานที่ไม่ดีมาเป็นการทานที่ดีเนี่ยไอการทานเนี่ยที่มันเคยทำให้เราอ้วนเนี่ยมันก็จะทำให้เราผอมได้เพราะฉะนั้นนะคะเราต้องโฟกัสที่อาหารให้มากขึ้นเทคนิคที่สองค่ะเพิ่ม physical activity นะคะหรือว่า NEAT หรือว่าเพิ่มกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้เป็นการออกกำลังกายแต่เป็นการใช้พลังงานนะคะเฮ้ยทุกคนเคยได้ยินประโยคนี้ใช่ไหมแค่ขยับเท่ากับออกกำลังกายคือพัชจะบอกว่าทุกกิจกรรมนะคะที่เราเอ่อมีการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะแม้กระทั่งการคิดหรือว่าการอะไรแบบนี้นะมันก็ต้องใช้พลังงานแต่ว่าถ้าสมมติเราเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยร่างกายมันก็ต้องใช้พลังงานถูกไหมไม่ว่าจะเป็นการเดินการเดินบนทางราบหรือว่าการเดินขึ้นบันไดนะคะหรือว่าการแค่ลุกขึ้นมาขยับตัวอะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นการใช้พลังงานแล้วนะคะคือทริคที่พัชใช้บ่อยมากก็คือ challenge นะคะเดินให้ครบหมื่นเก้าคือเดี๋ยวนี้มันมีแอปนะคะในมือถือ บางคนอาจจะใช้เป็นนาฬิกาอยู่แล้วนะคะก็ลองตั้งเป้าหมายในการเดินนะคะคือจริงๆแล้วอ่ะไอไอไอเป้าการเดินอันเนี้ยเอาจริงๆถามว่ามันแม่นไหมมันก็ไม่แม่นมากแต่ว่าเพราะว่าบางทีเราขยับตัวใช่ไหมคะมันก็จะนับว่าเป็นก้าวแล้วแต่พัชจะบอกว่าเอาจริงๆคือถ้าแค่ขยับตัวแล้วมันนับเป็นก้าวเนี่ยก็แปลว่าเราได้ใช้พลังงานแล้วเราวิ่งครึ่งชั่วโมงเราอาจจะเผาผลาญได้สักสองร้อยแคลอย่างเก่งนะคะแต่ว่า การที่เราขยับร่างกายเนี่ยสมมติเราทำงานสิบชั่วโมงเราขยับร่างกายเพิ่มขึ้นเพื่อให้เราได้ใช้แคลอรี่เพิ่มขึ้นนะคะชั่วโมงละยี่สิบแคลยี่สิบแคลคูณสิบก็สองร้อยแคลแล้วก็เท่ากับเราไปวิ่งครึ่งชั่วโมงแล้วยิ่งเราใช้พลังงานแปลว่าเราก็จะยิ่งมีโอกาสดึงไขมันสะสมออกมาใช้ได้ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพิ่ม physical activity เพิ่มนิดไปซะมันไม่ทำให้เราเสียเวลาเลยเพราะว่ามันก็คือกิจกรรมที่เราทำอยู่แล้วในระหว่างวันนะคะใช้วิธีการแบบ ขยับเล็กๆแต่ว่าทำบ่อยๆนะคะมันก็ช่วยได้เยอะมากๆๆเลยเทคนิคที่สามค่ะหา challenge นะคะที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตมาลองทำกันทุกคนก็จะเคยเห็นนะคะ challenge ที่มันอยู่ในอินเทอร์เน็ตต่างๆไม่ว่าจะเป็น squat challenge นะคะ walking challenge ก็มีเอ่อ water challenge ก็มีหรือว่าแม้กระทั่งการแบบ cardio challenge หรืออะไรแบบเนี้ยคือมันมีเยอะมากๆนะคะให้ทุกคนหา challenge ที่เกี่ยวกับการกินหรือว่าการออกกำลังกายนะคะทุกคนจะสังเกตว่าในการทำ challenge เนี่ยเขาก็จะใช้หลักการว่าเฮ้ยทำวันละเล็กวันละน้อยนะคะไม่ได้เสียเวลามากแต่ว่าค่อยๆนะคะค่อยๆทำไปอย่างต่อเนื่องมันจะเป็นการสร้างนิสัยใน challenge เนี่ยมันก็จะมีการเพิ่มขึ้นของความยากอาจจะเป็นจำนวนครั้งที่เพิ่มขึ้นหรืออาจจะเป็นท่าที่ยากขึ้นอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่นะคะมันก็จะเป็นพัฒนาการของร่างกายของเรานะคะข้อดีของมันก็คือมันจะทำให้เราได้มีโอกาสใช้พลังงานมากขึ้นมีโอกาสที่จะทำให้เราได้ใช้กล้ามเนื้อนะคะซึ่งเวลาที่เราได้ใช้กล้ามเนื้อยิ่งใช้มันก็ยิ่งสร้างถูกต้องปะเทียเล็กเทียน้อยก็ยิ่งดีกว่าไม่ทำเลย หาเวลาออกกำลังกายทุกคนอาจจะแบบเฮ้ยก็คือกูยุ่งอะแล้วแบบจะหาเวลาออกกำลังกายได้ยังไงแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนคือพัดเชื่อว่าไม่ว่าเราจะยุ่งขนาดไหนนะคะเราก็ยังสามารถที่จะหาเวลาออกกำลังกายได้ทุกคนก็อาจจะแบบเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย จริงๆทุกคนคือมันจะมี golden time ของตัวเองนะคะเออเทคนิคที่พัดใช้เนี่ยก็คืออาจจะเป็นช่วงเวลาตอนเช้าก่อนที่เราจะอาบน้ำอ่ะเราใช้เวลาแบบสัก สิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีนะคะในการออกกำลังกายอยู่ในห้องแล้วก็เปิด YouTube เล่นตามไปเสร็จแล้วพอเราออกกำลังกายเสร็จใช่ไหมตัวเราเหม็นเราไปอาบน้ำแล้วเราก็ไปทำงานได้เลยซึ่งแบบมันแบบเป็น perfect มากอะสำหรับพัดบางคนอย่างเงี้ยค่ะยุ่งจันทร์ถึงศุกร์ถูกปะแต่ว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีเวลาเราก็อาจจะใช้ช่วงเวลาเสาร์อาทิตย์เนี่ยในการที่จะออกกำลังกายบางคนอาจจะออกกำลังกายนานและหนักในเวลาเสาร์อาทิตย์นะคะส่วนวันธรรมดาก็แค่เพิ่ม physical activity หรืออะไรแบบนี้ก็แล้วแต่ทุกคนลองสังเกตดูว่าคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจชื่อดังนะคะหรือว่านักการเมืองหรือว่า ใครก็แล้วแต่ที่มีเงินมีทองนะคะมีตำแหน่งมีหน้าที่การงานที่ดีเนี่ยส่วนใหญ่นะคะก็จะแบ่งเวลามาออกกำลังกายได้คือลองคิดดูนะอย่างแบบโอบามาอย่างเงี้ยยกตัวอย่างคือเขาเป็นคนที่ยุ่งมากใช่ไหมคะเป็นผู้ชายที่แบบเคยยุ่งมากที่สุดในโลกแล้วเขายังสามารถที่จะหาเวลานะคะมากินข้าวกับลูกเขารวมไปถึงออกกำลังกายได้เนี่ยแล้วเราเป็นใครทำไมเราจะทำไม่ได้นะคะ ให้ทุกคนอะตั้งใจลองหาดูพัดเชื่อว่ามันจะมีช่วงเวลานั้นของของเราเองนะคะ เทคนิคที่ห้าค่ะยิ่งเราเป็นคนที่ยุ่งเรายิ่งต้องบริหารความเครียดของตัวเองเพราะว่าอย่างที่พัดบอกค่ะเทคนิคที่หนึ่ง สอง สาม สี่มันมีความจำเป็นอย่างมากที่เราต้องใช้แรงใจแรงกายนะคะแสะตัวเองแงะตัวเองนะคะแล้วก็มี motivation ในตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะถึงจะลงมือทำมันได้ความเครียดที่มากเกินไปเนี่ยมันทำให้สมองนะคะในส่วนของการยับยั้งชั่งใจของเราเนี่ยทำงานได้แย่ลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะมีโอกาสตะบะแตกได้มากขึ้นรวมไปถึงมันจะมีโอกาสที่จะแบบเหมือนเทอะทุกคนอยู่ๆก็อยากเทก็เทไปเลยนะคะไอการอาการการเทเนี่ยมันเกิดจากการที่เราไม่สามารถที่จะบริหารความเครียดบริหารอารมณ์นะคะของเราได้ให้ทุกคนเนี่ยหมั่นบริหารความเครียดนะคะเทคนิคที่พัดใช้เนี่ยก็คืออาจจะเป็นการที่หาเรื่องราวดีๆในชีวิตฟังนะคะทุกๆเช้าหรือว่าพยายามอ่านพยายามติดตามคนที่เขามี motivation นะคะหรือว่า อาจจะแบบ follow Instagram คนที่มีหุ่นที่เราอยากจะได้พอเราไป follow เขาปุ๊บเราเห็นว่าเขากินอะไรเราเห็นว่าเขาทำยังไงเราเห็นว่าเขามีหุ่นยังไงเนี่ยมันก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราทำตามมันจะทำให้เราแบบเฮ้ยมี motivation นะคะพัดหวังว่านะคะทุกคนจะเอาห้าทริคนะคะที่พัดแชร์ไปเนี่ยเอาไปใช้และทำให้ทุกคนสามารถลดน้ำหนักได้จริงๆนะคะพัดเชื่อว่าถ้าเราพยายามทำอะไรให้มันแบบไม่ยากจนเกินไปอะต่อให้เรายุ่งขนาดไหนเราก็จะสามารถมีเวลาได้พยายามอย่าใช้คำว่ายุ่งเนี่ยมาเป็นข้ออ้างนะคะเพราะว่า ยุ่งแค่ไหนอะอย่างที่พัดบอกอะเราก็สามารถที่จะลดน้ำหนักได้อยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นกำลังใจให้นะคะไปแล้วบ๊ายบาย จริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะแต่ว่ามันมีวิธีการฝึกตัวเองให้เป็นคนที่สามารถคุมอาหารได้วิธีที่พัดใช้เนี่ยคือหนึ่งวางแผนอาหารนะคะว่าเอ้ยวันนี้เราจะทานอะไรบ้างวางแผนเกี่ยวกับการกินไว้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าเวลาที่ไปถึงหน้างานแล้วเนี่ยมันสมองมันไม่ต้องคิดเยอะมันก็แค่ทำตามแผนที่เราเตรียมไว้ทุกอย่างมันจะโฟลว์มากแล้วมันก็จะหลุดการตะบะแตกได้เยอะมากๆเลยนะคะวิธีการวางแผนเนี่ยก็คือเราคิดไปเลยว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนแล้วที่นั่นน่ะมันมีอะไรบ้างที่มันดีแล้วมันไม่อ้วนนะคะให้เราสามารถทานได้เฮ้ยงั้นวันนี้ถ้าวันนี้เราไปโรงอาหารนะเรากินเมนูนี้ดีกว่าซึ่งเราเคยรู้มาอยู่แล้วว่ามันไม่อ้วนนะคะและแคลอรี่น้อยแล้วมันก็ดีต่อสุขภาพด้วยอย่างที่สองค่ะเรา list มาเลยนะคะคือจะบอกว่าทุกคนถ้าสมมติว่าทุกคนรู้จักตัวเองนะคะมันจะทำให้คุณลดน้ำหนักได้ง่ายมากยิ่งขึ้น list ของชอบที่ไม่อ้วนนะคะเน้นว่าเป็นของชอบที่ไม่อ้วนเป็นตัวช่วยหลักเลยอะ ที่จะสามารถทำให้เราลดน้ำหนักได้เพราะว่ามันเป็นของที่ชอบและมันก็ไม่อ้วนมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะคะที่เราจะเบนเข็มไปกินของชอบแต่มันทำให้เราอ้วนอย่างที่สามค่ะทุกคนต้องมี mindset ที่ดีเกี่ยวกับการคุมอาหารนะคะคือการที่มี mindset ที่ดีเกี่ยวกับการคุมอาหารเนี่ยมันจะช่วยทำให้เรา คุมอาหารได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอ่ะยกตัวอย่าง mindset ที่ไม่ดีก่อนคิดว่าการคุมอาหารเนี่ยมันยากมันเหนื่อยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเฮ้ยมันมีของที่ชอบนะแต่ไม่อ้วนอยู่บนโลกใบนี้นะคะและไม่เคยวางแผนอะไรเลยก็เลยรู้สึกว่ามันยากแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากขนาดนั้นขอให้ทุกคนลองลงมือทำก่อนคิดว่าการคุมอาหารเนี่ยเป็นการทรมานตัวเองเป็น mindset ที่ผิดมากๆเพราะว่ามันไม่ใช่การทรมานตัวเองเว้ยพัดไม่ได้บังคับให้ทุกคนกินอาหารที่ไม่ชอบเลยนะคะพัดบอกว่าให้ทุกคนกินของชอบที่ไม่อ้วนแล้วมันจะเป็นการทรมานตัวเองได้ยังไงถ้ากินแบบนี้เราชอบเรามีความสุขแล้วในอนาคตเราก็จะผอมเฮ้ยมันมีแต่ได้กับได้นะคะกินก่อนออกทีหลังอันนี้ก็เป็น mindset ที่ผิดเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะคนที่ยิ่งไม่มีเวลาเนี่ยจะเอาเวลาที่ไหนไปออกกำลังกายถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยควบคุมแคลอรี่ตั้งแต่ปากของตัวเองมันจะง่ายมาก